เสียงกระซิบในห้อง หมายเลข สิบสาม โรงเรียนประจำศรีอาภา โรงเรียนประจำศรีอาภา ตั้งอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง ลึกเข้าไปในหุบเขา เขตจังหวัดแพร่ สถานที่เงียบสงบ รายล้อมด้วยป่าสนหนาทึบ และหมอกจางที่ปกคลุมในยามเช้า โรงเรียนแห่งนี้มีชื่อเสียงด้านระเบียบวินัย และการเรียนการสอนที่เข้มงวด รับเฉพาะนักเรียนหญิงประถมปลายถึงมัธยมปลาย ตัวอาคารโรงเรียนเป็นแบบโบราณ สร้างจากไม้สัก ผสมผสานกับอิฐดินเผา มีหอพักนักเรียนแยกเป็นสองอาคารใหญ่ ได้แก่ หอพักศรีนวลและหอพักศรีมาลา หอพักศรีมาลา เป็นอาคารไม้สองชั้นหลังเก่า ตั้งอยู่ริมสุดของเขตโรงเรียน หันหน้าไปยังแนวป่าทึบ เด็กใหม่ชื่อพา ภาวินี หรือพา นักเรียนหญิงวัย สิบสี่ ปี เพิ่งย้ายมาเรียนที่นี่ในเทอมต้นของม สาม เพราะครอบครัวย้ายจากกรุงเทพมาทำงานที่เชียงราย เธอเป็นเด็กเงียบๆ ชอบอ่านหนังสือ รักสงบ แต่มีจินตนาการสูง และมักจะฝันแปลกๆ อยู่บ่อยครั้ง เมื่อมาถึงโรงเรียนในวันแรก เธอถูกจัดให้พักที่หอสีมาลา ห้องพักหมายเลข สิบห้า ซึ่งอยู่ติดกับห้องหมายเลข สิบสาม ที่ถูกปิดตาย ใช้ผ้าใบคลุมหน้าประตูไว้ และมีป้ายไม้แขวนว่า ห้องว่าง ห้ามเปิด สาม ข่าวลือในหอพัก เด็กเก่าบางคนเล่าว่า ห้องหมายเลข สิบสาม เคยมีนักเรียนคนหนึ่งชื่อรุ้ง ผูกคอตายในห้องเมื่อ ห้า ปีก่อน โดยไม่มีใครรู้เหตุผลแน่ชัด ตั้งแต่นั้นมา โรงเรียนก็ปิดห้องนี้และไม่ให้ใครพูดถึงอีก แต่ข่าวลือยังคงเล่าต่อกันว่า บางคืนจะได้ยินเสียงคนร้องไห้แผ่วเบา เสียงขูดผนัง หรือเสียงกระซิบมาจากห้องนั้น และมีเด็กบางคนฝันถึงหญิงสาวใส่ชุดนักเรียน ยืนอยู่ปลายเตียง พูดอะไรบางอย่างที่ฟังไม่ชัด สี่ ความฝันคืนแรก คืนนั้น พาฝันว่าเธอเดินอยู่ในทางเดินมืดของหอพัก แล้วจู่ๆ ก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากข้างหูว่า เปิด เปิด ช่วยฉัน เธอสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อท่วมตัว และรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังจ้องมองจากความมืดหลังม่านหน้าต่าง ห้า เสียงประหลาด คืนต่อมาเสียงเคาะดังจากห้องหมายเลข สิบสาม เริ่มต้นเบาๆ แล้วดังขึ้นเป็นจังหวะช้าๆ ตุ๊บ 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 พาลุกขึ้นไปแนบหูกับผนัง และได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง ช่วยด้วย หนาว หนาวมาก พาพูดเรื่องนี้กับเพื่อนร่วมห้องชื่อแป้ง แต่แป้งกลับหน้าเสีย แล้วบอกว่า อย่าไปสนใจนะพา อย่าไปฟังเสียงนั้น มันจะตามมาในฝันถ้าเธอเชื่อมัน หก การท้าทาย กลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มที่ชื่อฝน เมและแก้ว ได้ยินเรื่องที่พาเล่า ก็ยิ่งตื่นเต้น และคิดจะลองแอบเปิดห้องหมายเลข สิบสาม พวกเธอวางแผนจะทำในคืนวันศุกร์ เพราะเป็นคืนเวรของภารโรงคนเดียวที่ชื่อลุงเกษม ที่มักหลับในห้องยาม เจ็ด คืนวันศุกร์ เวลาประมาณเที่ยงคืน พวกผา แป้ง ฝน เมและแก้ว แอบถือไฟฉายไปยังหน้าห้องหมายเลข สิบสาม พวกเธอใช้ไขควง แอบงัดบานประตูไม้ออกช้าๆ กลิ่นอับและความเย็นวาบพัดออกมาทันทีที่เปิดเข้าไป ภายในห้องมีเตียงไม้เดี่ยวตัวหนึ่งผ้าปูที่นอนซีดจาง โต๊ะเขียนหนังสือเก่า และกระจกบานหนึ่งแขวนไว้ที่ผนัง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือ มีรูปถ่ายสีซีเปีย ใส่กรอบตั้งอยู่บนโต๊ะ เป็นรูปของเด็กหญิงคนหนึ่งใส่ชุดนักเรียน ยิ้มเศร้าๆ มองตรงมาที่กล้อง ข้างล่างเขียนว่า รุ้งมสามทับสอง แปด เหตุการณ์ประหลาด ทันใดนั้น ประตูห้องก็ปิดลงดังปั้ง ไฟฉายทุกอันดับพรึบ เหลือเพียงแสงจันทร์ที่สาดผ่านหน้าต่าง ทุกคนกรีดร้อง วิ่งกรูกันไปที่ประตู แต่เปิดไม่ออก เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบทิศ เปิด ออกไปไม่ได้แล้ว อยู่ด้วยกันเถอะ อยู่ด้วยกัน แป้งเป็นลม ฝนเริ่มสวดมนต์ เมร้องไห้สะอึกสะอื้น ขณะที่ผากลั้นใจ เดินไปที่รูปถ่าย หยิบมันขึ้นมา แล้วพูดเบาๆว่า ขอโทษนะรุ้ง พวกเราไม่ได้ตั้งใจรบกวน ในชั่วขณะหนึ่ง ทุกอย่างเงียบสงัด ก่อนจะมีเสียงลมหายใจยาว แล้วประตูก็ค่อยๆเปิดออกเอง เก้า. เช้าวันต่อมา พวกเธอไม่มีใครพูดถึงเรื่องเมื่อคืนอีกเลย รูปถ่ายหายไปจากโต๊ะราวกับไม่เคยมีอยู่มาก่อน แต่อีกหนึ่งสัปดาห์ถัดมา ผาได้รับจดหมายสอดใต้ประตูห้อง เขียนด้วยลายมือหวัดหวัดๆว่า ขอบใจนะ ที่ฟังเสียงของฉัน รุ้ง แล้วเสียงกระซิบก็ไม่เคยปรากฏขึ้นอีกเลย จบตอนที่หนึ่ง ตอนที่สองเด็กชายในกระจก หนึ่ง. คืนฝันแปลกของพา หลังเหตุการณ์ในห้องหมายเลข สิบสาม ผ่านไปสองสัปดาห์ ชีวิตของภาวินีกลับมาเป็นปกติ แต่ทุกคืนก่อนหลับ เธออดไม่ได้ที่จะมองยังบานกระจกใกล้โต๊ะอ่านหนังสือที่ปลายเตียง เธอรู้สึกว่าเงาของตัวเองในกระจก บางครั้งขยับไม่พร้อมกัน คืนหนึ่ง พาฝันว่าเธอยืนอยู่หน้ากระจก เงาสะท้อนของเธอกลับส่งยิ้มเย็นชา ก่อนจะยื่นมือทะลุกระจกออกมาคว้าคอเสื้อเธอ แล้วกระซิบว่า เธอไม่สมควรมีชีวิตอยู่ ฉันต่างหากที่ควรเป็นเธอ สอง. ภาพที่หายไป เช้าวันต่อมา พาตื่นขึ้นพร้อมรอยขีดข่วนบางๆที่ต้นคอ เธอคิดว่าอาจเผลอเกาเองตอนหลับ แต่เมื่อหันไปมองกระจก เธอสังเกตว่ามันมีฝ้าเป็นรูปฝ่ามือเล็กๆ ประทับอยู่ภายในด้านใน ไม่ใช่ด้านนอก เมื่อเล่าเรื่องนี้ให้แป้งฟัง แป้งสีหน้าซีดทันที และบอกว่าเคยได้ยินจากรุ่นพี่คนหนึ่งว่า ห้องพักเก่าในหอสีมาลาบางห้อง มีกระจกที่ไม่ใช่กระจกธรรมดา แต่เป็นประตูของอีกด้านหนึ่ง สาม. เด็กชายในห้องน้ำ ในวันหนึ่ง ระหว่างเดินกลับจากห้องสมุด ผาได้ยินเสียงเหมือนคนสะอื้นจากห้องน้ำเก่าหลังตึกเรียน พอเปิดเข้าไปก็พบกระจกเงาบานหนึ่งวางอยู่กับพื้น และในกระจกนั้นมีภาพของเด็กชายคนหนึ่งใส่ชุดนักเรียนยืนอยู่ด้านหลังเธอ ทั้งที่ห้องว่างเปล่า เสียงเด็กชายพูดดังขึ้นในหัวเธอว่า ได้ยินฉันไหม ช่วยพาฉันออกไปที แล้วภาพก็ค่อยๆเลือนหาย สี่. ความฝันซ้ำซาก พาฝันซ้ำเดิมทุกคืน เธออยู่ในโลกสีเทาเงียบงัน และถูกเงาของตัวเองไล่ล่า เงานั้นพูดว่า มีที่ว่างแค่หนึ่งคน ทุกครั้งที่พาสะดุ้งตื่น เธอมักพบว่ากระจกในห้องขยับเล็กน้อย แม้ไม่มีใครแตะต้อง ห้า. ความเปลี่ยนแปลงในตัวพา เพื่อนๆเริ่มสังเกตว่าพาเงียบลง สีหน้าเรียบเฉย ไม่ยิ้ม พูดช้าลง เหมือนคนละคน บางครั้งเธอพูดประโยคซ้ำๆกับที่เพิ่งพูดไป และเมื่อมีใครส่องกระจกร่วมกับเธอ เงาของพาในกระจกจะมองตรงไม่ขยับตาม ฝนบอกว่าเธอฝันเห็นเด็กชายคนหนึ่งคลานออกจากกระจก แล้วกระซิบว่าไม่ใช่เธอ ฉันจะเลือก หก. การเผชิญหน้า คืนหนึ่ง พาสะดุ้งตื่นตอนตีสาม เห็นร่างเธอเองยืนอยู่หน้ากระจกในความมืด สะท้อนอยู่ด้านในอย่างชัดเจน ทั้งที่ตัวจริงเธอยังนอนอยู่บนเตียง พาเดินเข้าไปถามว่า เธอเป็นใคร เงาในกระจกตอบว่า ฉันคือเธอ แต่ดีกว่า ฉันอดทนมานานพอแล้ว ถึงเวลาฉันออกไป พากรีดร้อง แต่เสียงเธอกลับไม่ออกมา แปด. จุดเปลี่ยน แป้งกับฝนได้ยินเสียงกรีดร้อง จึงวิ่งเข้ามาในห้อง พบพานอนสลบอยู่หน้ากระจก ข้างๆ มีรอยแตกร้าวเหมือนกระจกกำลังจะเปิดออก พวกเธอรีบเอาผ้าขาวม้าคลุมกระจกไว้ และสวดบทสวดที่ได้จากครูชีในห้องพระของโรงเรียน เสียงกรีดร้องของเด็กชายดังออกมาจากกระจก ก่อนจะเงียบหายไป แปด. จดหมายอีกฉบับ สามวันหลังจากเหตุการณ์นั้น พาฟื้นขึ้นมา แต่ยังจำเหตุการณ์ได้น้อยมาก เธอเพียงพูดว่า เขากำลังรอช่องทางใหม่ วันต่อมาแป้งได้รับกระดาษแผ่นหนึ่งสอดใต้หมอน เป็นลายมือเด็ก เขียนว่า ขอบใจที่ไม่ให้เขาออกมา แต่เขายังอยู่ในเงาเธอทุกคน เก้า. กระจกในหอพัก หลังจากนั้นกระจกหลายบานในหอพักศรีมาลา ถูกเอาออกเก็บไว้ในห้องเก็บของ และทางโรงเรียนออกคำสั่งไม่ให้ติดกระจกในห้องนักเรียนอีก แต่บางคืนนั้นยังมีเสียงกระจกสั่นเบาๆ ดังมาแผ่วๆจากห้องเก็บของชั้นล่างสุดเสมอ
ตอนที่ สาม
จบตอนที่สอง
พิธีกรรมในอุโมงค์ใต้ดิน เมื่อแสงเทียนนำทางเจตจำนง วิญญาณจะไม่หลงทาง หากไม่ท้าทายพันธะเก่า ข้อความจารึกบนผนังอุโมงค์ หนึ่ง. เสียงเรียกในความมืด ในคืนที่ สาม หลังจากเหตุการณ์ประหลาดในห้องสมุด และการหายตัวไปของน้ำหวาน เพื่อนร่วมชั้นของป่าน และการพบสมุดบันทึกของแม่ชีมรณะในหอเก็บของเก่า บรรยากาศของโรงเรียนดูอึมครึมมากกว่าทุกวัน ป่านและฟ้าแทบไม่ได้นอน นั่งทบทวนบันทึกน่ากลัวที่พูดถึงพิธีกรรมประจำร้อยปี ที่เคยเกิดขึ้นในโรงเรียนนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อ เก้าสิบเก้า ปีก่อน เหลือเวลาไม่ถึงเดือน ก่อนจะถึงคืนจันทรุปราคาเต็มดวง ซึ่งตามที่บันทึกกล่าวไว้ว่า เป็นคืนที่ทางเปิด กลางดึกคืนนั้น ป่านฝันถึงเสียงกระซิบ ลงมาเถอะ เธอเห็นแล้วนี่ เรารออยู่ เธอสะดุ้งตื่น ในมือเธอกำสมุดบันทึกแน่นโดยไม่รู้ตัว สอง. ประตูที่ไม่มีใครเปิด ใต้ตึกเรียนเก่า มีประตูเหล็กสนิมขระบานหนึ่ง ที่ถูกล็อกจากภายนอกด้วยกุญแจหลายดอก มันตั้งอยู่หลังเวทีห้องประชุมใหญ่ ใช้ฉากไม้บดบังไว้ และไม่มีใครพูดถึงมันอีกเลย แต่หลังจากเจาะลึกบันทึกเก่า ป่านกับฟ้าเริ่มเชื่อว่าประตูนั้นอาจเป็นทางลงอุโมงค์ใต้ดินที่กล่าวถึงในพิธีกรรม วันเสาร์ช่วงบ่าย พวกเธอแกล้งขออนุญาตอาจารย์เวรเพื่อเก็บของที่ลืมไว้ในห้องประชุม แต่จริงๆ แล้วแอบพกเอาไฟฉายและอุปกรณ์ตัดกุญแจมาด้วย โดยให้เพื่อนชายอย่างเบนกับทีเจช่วยกันเฝ้าดูต้นทาง ถ้าภายในไม่มีอะไรก็แค่โกดังเก่า เบนพยายามทำเสียงสบายๆ แต่ถ้ามีอะไรพวกเราจะต้องออกมาทันที เข้าใจไหม ฟ้าย้ำเสียงหนักแน่น เมื่อกลอนสุดท้ายหลุดออก กลิ่นอับเหม็นเหมือนกรงสัตว์ ผสมกลิ่นเหล็กขึ้นสนิมพุ่งออกมาทันที เบื้องหน้าคือบันไดหินเก่าและความมืดดำไม่มีที่สิ้นสุด สาม. เส้นทางของคำสาป บันไดหินทอดลึกลงไปเป็น สิบ เมตร ผนังสองข้างเต็มไปด้วยคราบน้ำสีน้ำตาลดำ และสัญลักษณ์คล้ายอักขระโบราณที่สลักด้วยมือ นี่มันอักษรขอม แต่เป็นสำเนียงแปลกมาก ฟ้าพึมพำขณะใช้ไฟฉายส่องดู คำที่แปลได้บางส่วนคือ สังเวย เจตนา เปิดทาง ผู้สืบทอด ใต้สุดของบันไดเป็นทางเดินแคบๆ ที่พวกเขาต้องเดินเรียงเดี่ยว พื้นดินเย็นชื้น และบางจุดเป็นโคลน เดินไปไม่นานก็เริ่มได้ยินเสียง เหมือนเสียงลมหายใจ หรือเสียงกระซิบจากอีกด้านของผนัง กลับกันไหม ทีเจถาม แต่ไม่มีใครตอบ พวกเขาเดินต่อไปจนพบห้องโถงลับ ในภายในมีเสาหินสี่ต้นเรียงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส บนผืนเป็นสัญลักษณ์วงเวทขนาดใหญ่ และเทียนไขที่เพิ่งถูกจุดไม่นาน มีบางอย่างยังคงอยู่ที่นี่ สี่. พิธีกรรมยังไม่จบ ในจังหวะที่เบนพยายามถ่ายภาพสัญลักษณ์ วงเวทที่ผืนสั่นสะเทือนแผ่วๆ เหมือนบางอย่างกำลังตื่นขึ้น กลิ่นธูปที่ไม่ได้ถูกจุดลอยมาเฉยๆ และเสียงเท้าดังขึ้นจากทางเดินที่พวกเขาเพิ่งผ่านมา มีคนอยู่ที่นี่ ป่านกระซิบ พวกเขารีบปิดไฟฉาย เงาร่างในชุดโคลงสีดำเดินผ่านช่องเข้ามาโดยไม่รู้ว่ามีใครซ่อนอยู่ เบนแอบถ่ายคลิปไว้ และในคลิปปรากฏภาพของน้ำหวานที่ควรจะหายตัวไป ยืนอยู่ด้านหลังร่างโคลงนั้น ดวงตาของเธอแดงก่ำเหมือนคนละคน น้ำหวาน ฝาเผลอหลุดเสียง เงาร่างทั้งสองหันขวาบมาทันที ห้า. การหลบหนีและการสูญหาย เสียงหัวเราะดังขึ้นจากรอบด้าน แล้วไฟในโถงก็ดับสนิท ก่อนที่ร่างบางอย่างจะพุ่งเข้าใส่กลุ่มเพื่อน ทั้งหมดแตกกระเจิง ฝาถูกคว้าขาไว้ เธอกรีดร้อง แต่ป่านฉุดเธอออกมาได้หุดหวิด เบนเสียโทรศัพท์ระหว่างการหลบหนี และทีเจหายไปในความมืดขณะวิ่งคนสุดท้าย พวกเขาหาทางกลับขึ้นมายังห้องประชุมโดยไม่มีเสียงตามมา แต่เมื่อกลับถึงหอพัก โทรศัพท์ของป่านมีข้อความใหม่จากเบอร์ที่ไม่รู้จักว่า เจอกันคืนจันทรุปราคา คนที่ยังไม่รู้ตัวคือเหยื่อที่ดีที่สุด หก. ความจริงที่รออยู่ เช้าวันถัดมา ทีเจยังไม่กลับมา ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน ฝ่ายอาจารย์ปัดเมื่อเด็กหนีเรียน ฝาทรุดลงกับพื้นด้วยความรู้สึกผิด ป่านเปิดดูคลิปที่เบนถ่ายไว้ซ้ำๆ และเริ่มสังเกตว่านอกจากน้ำหวานยังมีเงาของนักเรียนอีกหลายคนที่เคยหายไปก่อนหน้านี้ ยืนอยู่ในเงามืดโดยไม่ไหวตัว
ตอนที่สี่ โรงเรียนนี้ไม่มีวันเช้า
ทั้งหมดดูเหมือนรออะไรบางอย่างในอุโมงค์นั้น
หนึ่ง. ความผิดปกติของเช้าวันใหม่ เช้าวันจันทร์เหมือนเดิม นักเรียนตื่นนอน ล้างหน้า แปรงฟัน เสียงออดเข้าแถวดังขึ้นตรงเวลา แต่ภาวินีเริ่มรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด ตารางเรียนที่เหมือนเดิมทุกวัน ข้าวในถาดที่มีรสชาติเดียวกันทุกคำ แม้แต่บทสนทนากับเพื่อนๆ ก็ซ้ำเหมือนเทปวน ภารโรงลุงเกษมพูดประโยคเดิมว่า อากาศดีนะวันนี้เหมือนไม่เคยเปลี่ยนเลย และแล้วเธอก็เริ่มนับได้ วันนี้คือวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบเจ็ด ติดต่อกัน สอง. การตื่นรู้ของกลุ่มเด็ก พาร่วมกับแป้ง ฝน และเมย์เริ่มสังเกตความผิดปกติของเวลา พวกเธอจดทุกอย่างไว้ในสมุดบันทึก สัญญาณไฟฟ้าติดดับในรูปแบบเดิม ครูคนเดิม พูดเนื้อหาซ้ำ และแม้แต่ฝนที่ตกในตอนเย็น ก็จะตกทุกวันไม่คลาดเคลื่อน เราไม่ได้อยู่ในเวลาแล้ว ฝนเอ่ยเบาๆ เราอยู่ในกับดัก สาม. ห้องใต้ดินที่ไม่มีในแผนที่ แป้งค้นพบแผนผังโรงเรียนเก่าในห้องเก็บเอกสาร พบว่ามีเส้นทางใต้ดินที่ไม่เคยเปิดใช้อีกเลย ตั้งแต่เกิดเหตุไฟไหม้เมื่อ สิบ ปีก่อน ห้องนั้นชื่อว่า ห้องทดลองเวลา ทั้ง สี่ คนเริ่มสำรวจทางใต้ดิน และพบห้องที่ผนังเต็มไปด้วยนาฬิกาหยุดเดิน มีปฏิทินขาดค้างไว้ที่ วันที่จันทร์ หก มิถุนายน ไม่มีปีระบุ แต่คือวันเดียวกับที่ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ สี่. ความทรงจำของคนลืมตัวเอง เด็กหลายคนในโรงเรียนเริ่มลืมชื่อตัวเอง ลืมว่าตัวเองเรียนอยู่ระดับชั้นไหน หลายคนพูดซ้ำคำเดิม ดวงตาเหม่อลอย ราวกับถูกลบความคิด มีเพียงพวกพาที่ยังรักษาสติไว้ได้ เพราะทุกคืนพวกเธอสวดมนต์สัมผัสกับวัตถุบางอย่างที่ยึดโยงกับโลกจริง สมุดบันทึก รูปถ่ายเก่า กลิ่นจากบ้านเดิมในซองผ้าหอม ห้า. ทางออกและราคาที่ต้องจ่าย ในห้องใต้ดิน พวกเธอพบกับกระจกเงาบานใหญ่ที่เหมือนเชื่อมมิติอื่น มีเสียงกระซิบเชิญชวนให้ก้าวออกไป แต่ก่อนออกจากประตูนั้น เด็กชายคนหนึ่งปรากฏในเงา เขาคือเด็กที่พาเคยเห็นในกระจก เขาพูดว่า ที่ข้างนอกไม่มีอะไรเหลือให้ผมแล้ว ไม่มีบ้าน ไม่มีชื่อ ไม่มีใครรอ แต่ในนี้ผมยังอยู่ได้ ผมจะอยู่แทนพวกเธอ ให้เวลาเดินอีกครั้ง เขาเดินเข้าไปในกระจก ขณะที่แสงจากอีกฟากเริ่มเปิดกว้าง หก. การหลุดพ้นและการลืม พา แป้ง ฝน และเมย์กระโดดผ่านประตูกระจกในวินาทีสุดท้าย ร่างของพวกเธอหายไปในแสงสว่าง ก่อนเสียงกรีดร้องสุดท้ายจากห้องใต้ดินจะดับสิ้น พวกเธอตื่นขึ้นในสถานีรถไฟร้างกลางหุบเขา พร้อมบันทึกในกระเป๋า และรอยขีดเขียนว่า จงจำว่าเธอเคยตื่น แต่เมื่อแป้งถามพาว่า เธอชื่ออะไรนะ พาอึ้งไปครู่หนึ่ง แล้วตอบว่า เหมือนจะเคยรู้ แต่ลืมไปแล้ว เจ็ด. โรงเรียนยังอยู่ ตัดกลับไปที่โรงเรียนศรีอาภา เสียงออดเช้าดังขึ้นอีกครั้ง เด็กๆ ลุกจากเตียง เดินเรียงแถวสู่ห้องเรียน และที่หน้ากระจกในห้องทดลองเวลา เงาเด็กชายในกระจกยังคงยืนอยู่ ยิ้มเบาๆ และกระซิบว่า ที่นี่ไม่มีวันเช้า